เชื่อไหมประชาธิปไตยที่สามเสียงอะแพ้หนึ่ง
ไม่รู้ผมไม่ได้สัมผัสกับคำว่าประชาธิปไตยมานานแล้วดิ
เชื่อป่ะเชื่อป่ะ เอิ่ม
<laughs>
เอิ่มยังไงดี
เออ ผมไม่เกี่ยว
ไม่หารนะฮะไม่หารไม่หาร
งั้นต่อไปก็เลือกระดับใช่ป่ะ โอเค
ระดับความยาก
อ่ะพี่เลือกระดับให้แล้ว ส่วนของก็เดี๋ยวกด add เลยป่ะวะ
ได้แหละมั้ง
โอเค add ของให้เรียบร้อยแล้ว
เฮ้ย เท่ากันว่า
ไปทุกคนใครพร้อมแล้วกดเลย แล้วเจอกันในเกม โอ้ มาก่อนใครเลยเว้ย เตยปะ
ใช่ผมใช่ใช่ใช่
ใช่เตยปะวะ โอเคโอเคโอเค ไม่ได้เล่นนาน
69ห้องเลยนะพี่
เลขสวยพี่ชอบไม่เป็นไรหรอก เป็นเลขสวยไงเลขมงคล69ห้อง เฮ้ยกุญแจแล้วกุญแจเราไม่ต้องใช้แล้วเหรอแพทเนี่ย
อยู่นี่พี่อยู่นี่
กุญแจตรงนี้เขาเปลี่ยน
อ๋อ
ตรงนี้ครับ
มา
เนื่องจากเพื่อนลืมบ่อย
เออก็จริงแหละเอากุญแจย้ายไปไว้ตรงนั้นกันผู้เล่นลืม เออถ้างั้นใครจะหยิบอะไรหยิบเลยเดี๋ยวพี่รออยู่บนรถ เจอกันนะ
What
ฮะ
<laughs> หยอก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 
เกินปุยมุ้ย
รู้ใช่ป่ะวันนี้เลือก Nightmare มา
น่าจะขนาดนี้ก็คงจะไม่รู้แหละ ไม่รู้เลยจริง
ผมนี่
โอเคถ้าไม่รู้พี่จะได้บอกเอาไว้เนี่ยว่าเนี่ยอันนี้คือหน้าจอสำหรับ Nightmare นะน้องๆศึกษาไว้
โอเคครับ
โอเคครับดีมากไป เอ้ยมีคนกล้าไปแล้วอ่ะ
วิทยุกดตัวอะไรวะ
วิทยุเออ
นี่ไฟเนี่ยนี่ผม
ยินดีต้อนรับ
วิทยุกดตัว B
เจอไฟแล้ว
ทุกคนนะฮะ
ไฟแล้ว ไฟอยู่นี่นะไฟอยู่นี่นะ
โอเคพี่บาสพาทัวร์หน่อยครับพี่
เปิดแล้วเหรอ
ไฟนี่ไงนี่ไงนี่ไงพี่ ไฟ
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
เนี่ยกระดิ่งกระดิ่ง ก็ขยันเล่นแหละ
<laughs> พี่ก็นึกว่าเสียงอะไรไปเดินลุย เฮ้ยใครออกขวาไปคนเดียวนะระวังนะเว้ยตะกี้นะ
กลัวซะที่ไหนล่ะ หยอกครับหยอกหยอกหยอกไปด้วยไปด้วย
มันทำเก่งว่ะ เฮ้ย
ก็ไอ
ตะกี้ใครเปิดอะไรปะ
ผมเปิดคันเอาไฟเมื่อกี้เหมือนไฟมันเปิดไม่ติด
โอเคโอเคโอเค ได้ไป ลงล่างกันตามพี่มารับรองรอดทุกคน
ฮะอะไรนะ
เขาบอกตามเข้าไปได้ทุกคน
รอดทุกคน นี่ก็เป็นไหนเอ้ยไม่ใช่สิแพทใหม่ครั้งแรก
ที่หลบอะตรงเนี้ย
เฮ้ยมันคืออะไรวะ
ได้บ้างไม่ได้บ้างหรือเปล่า
เฮ้ย
เอออันนี้ไฟมันเปิดหรือยังอ่ะทำไมไฟเปิดไม่ติดสักอันเลย
ไปดูห้องไป
นั่นน่ะเมื่อกี้พี่ห้องไฟอ่ะ
ไปดิ
อันแรกเลยห้องแรกเลย
ขวาหรือซ้ายดีอะ
อยากจะบอกว่าไปดูของต้องสาปก่อนไหม
ไปดิไปดิไปดิ
ของห้องสาปอยู่ตรงห้องโบสถ์ ห้องสารภาพบาป
โอเค เดี๋ยวเราสำรวจตรงนี้เสร็จแล้วเราจะขึ้นไปข้างบนกันแล้วกันนะ
อยากจะบอกว่า ชั้นล่างเป็นอะไรที่น่ากลัวมาก
มากับพี่จะกลัวอะไรวะ
เป็นอะไรที่น่าสยอง ชั้นล่างเป็นอะไรที่น่าสยดสยองมากบอก เป็นอะไรที่ไม่ชอบมาก
ไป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 
หากระดูกด้วยนะ
มันยังมีของเล่นใช่ไหมเนี่ย
มีครับอยู่ในห้อง
ของเล่นอยู่
มี
โบสถ์เลย
ห้องโบสถ์
ไอ้ น้อง
ของเล่นจะอยู่ห้องโบสถ์
น้องมันบอกว่าอยู่ข้างบนอะ คือปกติผีมันก็เคยแบบล่าแล้วเราก็ต้องวิ่งซิกแซกตรงเนี้ยเหรอ
<laughs>
ผมไม่เคยได้เล่นด่านนี้เลยอะ
เดทฮัน
บ้าไปแล้ว ยังไม่เจอ Ghost Orb นะข้างล่างนี้
ประชาธิปไตยไม่ นะ
ทุกคนอยากเห็นศพไหม
ไหนอะห้องไหน
ทำไมวะน้อง
แนะนำให้กันอ้วก
ทำไมวะน้องพี่
นี่ใครทานข้าวอยู่ทางนี้ได้เลย
แนะนำให้กันอ้วกไว้ก่อนหยุดกินทุกสิ่ง
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยว YouTube แบน
ตรงนี้แอบได้นะ
เอ้ยสวยเชียว
พี่ไม่แอบแล้วหนึ่ง
แต่แค่เสียงก็กินแล้วอะไม่ไหว
พาพี่มาเจออะไรวะไอ้บาส
พาพี่มีกิน
ก็บอกแล้วว่าด้านล่างมันน่าเกลียดสยองมาก
ไปขึ้นบนกันเถอะไป
ใครพาลงมาข้างล่างก่อน ใครนำ
ไม่รู้จำไม่ได้ไม่ใช่พี่
โอ้โห
ไม่รู้ครับไม่รู้
แต่ตอนลงมาจำได้นะ
จำไม่ได้จำอะไรไม่ได้เลย เดินยังหลงอยู่เลย
ฮัลโหล
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย อ้าวมีคนฮัลโหลแล้ว
อันนี้คนกดอยู่
คนฮัลโหล
ยังไงต่อครับเนี่ย
ของเล่นเยอะดีแฮะด่านนี้
มันคืออะไรป๊อกแป๊
ใช่แล้ว
แล้วมากด metronome เล่นทำไม
กป๊อกแป๊ก
เอ๊ะ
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 ฉันเอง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 
กูก็นึกว่าผี
<laughs> นี่แหละผี
อยากรู้มันกดอะไรได้บ้าง
นึกว่าแบบแบบ
ก็สี่ตัวตอนเนี้ย
ต้อนรับต้อนรับอะ
ผีใหม่เข้าบ้าน
นึกว่ากูโดนต้อนรับในรอบเดือนซะแล้ว
แบบไม่ได้เล่นนานก็เลยลองดู เงียบเกิน
คือฮะ ไม้กางเขนตกใจหมดตะกี้ ยังไม่เจอหลักฐานนะ
เฮ้ยใครโยนของแล้วเปล่า
ใครโยนใครโยนใครโยน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใครโยนเปล่า
ฉันเปล่า
ผมมี EMF อยู่ผมมี EMF เดินตรวจนั่น
เฮ้ยอันเนี้ยของจริงแล้ว
นี่ห้องนี้ครับห้องนี้
โอ้โห
โอ้โห
แต่ตรงนี้
โอ้โห ประตู
ชัดเจน
ประตูเหรอไม่มี fingerprint
อุณหภูมิอยู่ที่2
แล้วเราจะจำห้องนี้ได้ไหมเนี่ย
แต่ประตูไหนนะ
แต่ประตูนี้ครับไม่มี
เนี่ย นี่ไงสัญลักษณ์วางไว้แล้ว
วางไอ้ ม่วง
Where are you? How old are you? เฮ้ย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 มันเปิดประตูมันเปิดประตู
ประตูห้องไหนเนี่ย
ประตูห้องนี้เลยประตูห้องนี้เลย Do you want us to leave?
Interaction ครับ
โอเค How old are you? Do you hear me? ผีอยู่แถวนี้ผีอยู่แถวนี้
ลงไปแค่1
How old are you? Do you want us to leave? Do you want us to die? บาสน้องพี่คุยให้พี่หน่อยสิมันไม่ตอบพี่นะ เฮ้ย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 
ไม่ได้ร้านไม่ได้หัน
มันเล่นงานผมใช่หมด
หยอกเฉยๆหยอกเฉยๆตะกี้ฟีดป่ะน่ะ
ไม่ เฟส
Where are you? Are you here?
ตัดเลย
Are you here? Where are you? Give me a sign.
ไม่เจอ Ghost Orb ไม่เจอเลยนะ
Where are you? Talk to me. Where are you?
มาแต่ประตูนี้แทนนะ
มันเล่นประตูอีกแล้ว
เงียบ
มันทำของร่วงเก่งมากตอนนี้ เท่าไหร่อ่ะ
3
ทุกคน ของเล่นแล้ว
ว่า
ของเล่นวูดู
โอเค อย่าจิ้มนะน้องพี่
ไม่หรอกไม่ใช่ของโปรด
โอเค ถ้าจิ้มแตกสามตรงนี้แน่นอนนะบาสเอ้ย
ผมว่าเราไปกิน
และอาจจะสี่
แซนด์วิชพี่เพียวกันไหม
เพราะผมจะไปจิ้มใกล้ๆ
โอเคดี ปาบาสเจอกันบนรถ มา
เกินปุยมุ้ย
ใครในห้องวะ
ไม่มีดิ
อ๋อเอาปาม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 า เฮ้ย
ผม
อ๋อ
รู้ตกใจหมดพี่
ไม่รู้ไม่รู้ใครทำอะไรหันหลังแล้ว
พี่ปื้มทำ
แหม
แผ่นนี้พาราโมลิกก็มีใน quest นะครับแผ่นนี้
ยาแก้ปวดเหรอ
อ่ะถามจริงๆนะมีหลักฐานอะไรบ้าง
ไม่มีอะไรเลย
เออเดี๋ยวเอากางเขนไปวางกันหันให้กับโมชั่นแล้วกัน แล้วเดี๋ยวขอคนเอากล้องไปตั้งคนหนึ่ง
เอาดอทไป
เคเค
เอาดอทกับไดรี่
ถือของครบยัง โอเคโอเคถ้างั้นเดี๋ยวผมเอากางเขนไปวางกันหันให้นั่นแหละ ไป กดรูมอยู่ไม่ไกลจากทางเข้านะเนี่ย
ซ้ายซ้ายซ้ายไม่ใช่
เสียงแปลกๆเหมือนน้องเรียก หรือไม่น้องก็มาหา ไม่ได้มาหา
รู้ได้ไงว่าเป็นน้องอาจจะเป็นลุงเป็นป้าก็ได้ สุดท้ายเป็นไงครับผีเด็กผีผู้หญิง
อ้าว
มันเหมือนมันโยนของบ่อยมากเลยนะ
เมื่อกี้อ้าวกด F แล้วสมุดไดรี่ไปไหนวะเนี่ย
ช่วยหา
อ้าวผิดห้อง
ถ้าถูกหัวมันเดินสองห้อง
มันโลมสองห้องนี้ กดเอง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  ตกใจหมด
ไดรี่หายวะ
ไม่ยอมเป่าเทียนเลยแฮะ
บั๊กเปล่าวะเนี่ย
เจอสมุดยัง
ยังเลย เมื่อกี้วางไว้ตรงเนี่ยบนเตียงแล้วก็ หายไปเลย
เอา
Give me a sign. Show yourself. Are you here? Where are you?
เจอหมอนแทนวะ
Where are you?
Spirit Box ไม่ตอบลองเดี๋ยวลองพี่ลองเอาหลักฐานออกมาก่อน
ไดรี่ไปไหนวะ เอาใครเล่นประตูใครเล่นประตู
โยนอีกแล้ว
EMF แค่2แล้วก็เป็น Nightmare แต่ว่าค่อนข้างที่จะเงียบ Ghost Orb ยังไม่เจอ เชี่ยผีอะไรวะ แปลกปะ
เงียบ เฉดเหรอ
คือ
เอ้ยแต่มันโยนของ
ผีตอบสนองรวดเร็ว
ใช่คือมันเป็น
ตอนเราอยู่ด้วยกันนะไม่น่าใช่เฉด
เนี่ย มันเอาอีกแล้ว fingerprint เปล่าวะ
ไม่มีผมดูอยู่
ไม่ชัวร์ เออไม่ใช่ เต้ยคิดไง
มัน นิ่งเกินไปอ่ะ <laughs> นิ่งเกินไปจริง แต่ไม่งานผมไปรอบหนึ่ง
มันได้ Ghost Event ไปหนึ่งที เออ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  dot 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 ชัดเจน
สดเหรอ โอเค
dot dot เห็น
ลอง
fingerprint ก็ไม่เจอนะ
ผมว่ามันอาจจะไม่ได้โชว์หลักฐานนั้นก็ได้ เพิ่งตัดเลยผมว่า
ใช่ใช่แต่หลักฐานคือตอนนี้หลักฐานที่ไม่โชว์ก็มี fingerprint กับ spirit box เนี่ยที่เราคุยเท่าไหร่มันก็ไม่ตอบ
ผมยังไม่
เดี๋ยวลองอีกรอบหนึ่งกัน
ได้คุยเลย Spirit Box อะ
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราเข้าไปอีกรอบเลย เอาเกลือไปโรยหนึ่ง ฝากคนถือกางเขนเข้าไปด้วยแล้วเดี๋ยวผมจะเอาเกลือกับกล้องไปเพิ่ม
รู้รักผมหรือเปล่า
ไป
เอาทูบไหม
เดียเจน
เอาไปดิเอาไปดินายเอาไปก็ได้
มีแค่ก้านเดียวดิ
เออ การเดียวเอาอยู่ไปทุกคนรวมตัวกัน
ต้อง save ทุกคนใช่ไหมเนี่ย วิ่งกันออกไปก่อนเลยนะ
กล้องพร้อม
ความเป็นความตายของทีมมันขึ้นอยู่กับคุณนะคุณนาย
ความแหลกพร้อม
เอ้ยจุดตัวอะไรนะ F เหรอ
ใช่ใช่ใช่
ไม่ ถ้าเกิดใช้เดี๋ยวนี้เขา
กด G
เฮ้ย
คลิกขวาคลิกขวาแล้ว
เอาดีๆบาส
กดวางอ่ะคือ F คลิกขวาคือ กดใช้ ไม่ว่าจะถ่ายรูปจุดธูป
ปกติมันเทียนในห้องนี้มันจุดเองปะดิ
ในบทมันจุดอยู่แล้วไม่มีวันดับด้วย
อ๋อ
คำถามคือถ้านอนมาเราจะไปหลบไหนกันดีครับ
นั่นสิ
แป๊บนึง
ก็ให้คนจุด
สาระเลย
สวัสดีนอนมาหาแล้ว
ให้คนจุดธูปมันจุด
สาระเลย F หรือที่ขวา
นั่นสิ
Hello, are you here?
ไม่รู้ละกดมั่วกด G อ่ะ
Where are you?
กด G กดไม่ติดแล้วนะ
เอ้ยอย่ากดจีนะ
กดไม่ติดแล้วนะ
Where are you?
ชิด
Are you here?
Give us a sign.
พี่ปื้มตอนเห็นดอทมันวิ่งไปทางไหนอะพี่
มันไปเนี่ยมันไปเนี่ยมันเดินแบบเนี้ย
Where are you?
ฟิว
โอเคนี่มันมาห้องนี้ละ
Run for the purpose.
Are you here?
เดินตามมันไปเดินตามมันไป
Give us a sign.
อันนั้นแน่
อุ้ยมันปิดแรงมากเลย
อืม
เขินก็ไม่บอก
เดี๋ยวเมื่อกี้มันปิดเองใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
แต่ไม่ใช่เสียง
แม่นแล้วปิดประตูอัดหน้า
ไม่ใช่เสียงผีปิดแต่ว่าปิดประตูปิดเองถูกไหม
อ่าพี่ไม่ได้ทำอ่ะพี่รู้แค่นั้นแหละ
Where are you?
ผมกำลังสงสัยว่าเป็นยูเรียหรือเปล่า
เช่นกันไม่ได้ทำ
ยูเลเปล่า
ใช่เพราะว่าเมื่อกี้
ยูเรียนะมันกด
Where are you?
เสียงปิดประตูแล้วมัน เอ่อ
อยู่ในมันเยี่ยวอะ
Are you here?
เดี๋ยวไม่ใช่
ยูเรียมันเยี่ยว
Where are you? Do something, girls.
Are you here? Where are you? Where are you? Where are you?
ไอ้เต้ยพี่ขอเหตุผลที่พูดว่าเป็นน่าเป็นยูเลหน่อย
ส มุดอยู่เลย
ก็เมื่อกี้พี่ก็ตอนที่ผีมันจับประตูอะ
ว่าเย่
อือฮึ
แล้วประตูมันปิดไปแล้วมันเพิ่งได้มีเสียงอะพี่ คือ
อืมเสียงประตูมันเป็นประตูปิด
ประตูมันปิดเงี้ย เนี่ยมันปิดมันแล้วนะแต่เพิ่งจะได้ยินเสียงแก๊ก เนี้ย แต่ขอลองอีกรอบหนึ่งก็ได้ เพื่อความชัวร์
Show yourself.
Do something, girls.
Show yourself.
ยูเลมันจะเป็นผีห่วงที่นะ
Give us a sign.
มันมักจะอยู่ที่ใดที่เดียว
แต่นี่มันเดินนะผมก็ยังงงๆอยู่ ไม่น่าจะออกมา
เบียเจน
หรือว่าตรงนี้แหละคือ Ghost Room ไม่ใช่
เอ้ยเอ้ยเสียง
มาแล้ว
ห้อง
มา
มาแล้ว
ผมโดนหรือเปล่า
เฮ้ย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 
มันเปิดไม่ได้วะ
เรียบร้อย
แตก
เออลาก่อนโชคดีทุกคนเออ
แตกหมดอะไรวะเนี่ย เปิดไม่ได้
ทำไมมันเปิดมันเปิดไม่ได้แอะ
ใช่ประตูเปิดไม่ได้
มันเปิดไม่ได้วะ
ปิดหมดเลย
เออทำไม
โอ้โห
อะไรวะเนี่ย มันคือตัวอะไรวะ
เบนชี่
แบนชี
ทำไมประตูเปิดไม่ได้วะ
ทำไมแล้วทำไมตะกี้เออ
เอา
มันเป็นเอสประตูตะกี้มันเป็นประตูดึงใช่ปะ
มันโซนเหรอ
ไม่ทั้งผลักทั้งดึงอ่ะ
เออ ใช่มันทั้งผักทั้งดินเหมือนกัน
เมื่อกี้ไม่มั นเป็นเสียงล็อกแล้วพี่ ล็อกเลย
อ้าวชิบหายแล้วหนีไงดิ
เลยอะ แยกไปสามโซน
เออแล้วเราจะหนียังไงวะ